วันนี้ Business Watch นะคะ พาข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมนะคะ จากทางธนาคารโลกค่ะ ก็มีการติดตามเศรษฐกิจภูมิภาคเอเชีย แล้วก็แปซิฟิกเนี่ยอย่างใกล้ชิดนะคะ ไปดูข้อมูลฉบับเดือนเมษายนปีนี้นะคะ มีการปรับลดคาดการณ์ จี ดี พี ของประเทศไทยนะคะ ลดเหลือลงร้อยละ สองจุดเก้า หรือว่าอย่างแย่ที่สุดอยู่ที่ร้อยละ สองจุดหก นะคะ ลดลงจากคาดการณ์เดิมที่ร้อยละ สามจุดเก้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นมุมมองที่ปรับลดลงค่อนข้างแรงจากที่เคยประเมินเอาไว้ จริงๆ ถ้าไปดูข้อมูลนะคะ คุณผู้ชมจากทาง World Bank เนี่ยก็มีการปรับคาดการณ์เศรษฐกิจค่อนไปทางลดลงทั่วทั้งภูมิภาค
แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับถ้าหันกลับมาดูที่บ้านเราเนี่ยตอนนี้ทางฝั่งของบรรดาผู้เชี่ยวชาญระดับโลกเขาก็กังวลอยู่สองส่วนด้วยกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันเนื่องจากว่าอย่างแรกประเทศไทยเนี่ยมีโครงสร้างของเศรษฐกิจที่เราไปพึ่งพาตัวพลังงานเนี่ยเยอะมากๆนะครับแล้วก็มีการนำเข้าเนี่ยนะฮะสัดส่วนอยู่ที่ประมาณร้อยละเก้าสิบจนถึงร้อยละเก้าสิบห้านะครับสำหรับตัวน้ำมันนะครับหรือว่าพลังงานที่เรานำเข้ามานั่นแปลว่าถ้าราคาพลังงานมีความผันผวนขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยเราเจอผลกระทบแน่ๆซึ่งเบื้องต้นนะครับธนาคารโลกเนี่ยเขาก็มีการประเมินด้วยนะครับว่า สัดส่วนที่ไทยเนี่ยนำเข้าพลังงานนะฮะคิดเป็นสัดส่วนของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศเนี่ยอยู่ที่ร้อยละ สี่จุดห้า ตรงนี้ถือว่าเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับแล้วก็จะมีผลกระทบต่อต้นทุนนะฮะพอมีผลกระทบต่อต้นทุนทางด้านของผู้ประกอบการก็ต้องมีการทยอยปรับเพิ่มขึ้นราคาสินค้าและบริการถ้าขยับปรับเพิ่มขึ้นไปปั๊บก็จะกระทบต่อการบริโภคกำลังซื้อเงินในกระเป๋าก็คงจะหดหายไป
อืม
ทางฝั่งของภาคเอกชนเขาก็จะไม่กล้าที่จะลงทุนความเชื่อมั่นก็จะหายไปการส่งออกความอ่อนแอก็อาจจะเห็นด้วยนะครับเพราะว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าถ้าฝั่งของประชาชนเนี่ยนะครับเขามีกำลังซื้อที่ลดลงไปนะครับในขณะเดียวกันในตลาดโลกเองเนี่ยตัวเลขคาดการณ์ตัวเลข จี ดี พี คุณยูไล่เรียงไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเห็นว่าปรับลดลงมาทั้งนั้นนั่นแปลว่าตัวที่เป็นพระเอกของเราภาคการส่งออกก็อาจจะอ่อนตัวลงมาด้วย แต่ถามว่าปัจจัยบวกมีไหมธนาคารโลกเขาบอกว่าจริงๆก็ยังมีอยู่นะโดยเฉพาะจุดจุดที่ถือว่าเป็นจุดแข็งของเรานะครับก็คือภาคของการท่องเที่ยว
ค่ะ
ตอนนี้สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าทางฝั่งของรัฐบาลทยอยผ่อนคลายมาตรการมาเรื่อยๆนะครับซึ่งล่าสุดเองนะครับก็มีการพูดถึงแนวทางในการเปิดประเทศเราพยายามที่จะเปิดอย่างเต็มที่เลยนะครับเพราะว่าเราไปเห็นในหลายๆประเทศละเขาก็ผ่อนคลายตัวมาตรการตรงนี้ออกไปแทบจะไม่ต้องมีการทดสอบแล้วนะครับเพียงแต่ว่าโอเคเราอาจจะต้องคำนึงถึงเรื่องของสาธารณสุขด้วยพร้อมๆกันนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับก็มีการคาดการณ์นะครับว่าปีนี้นักท่องเที่ยวเนี่ยน่าจะมาหกล้านสองแสนคนก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่เป้าหมายถือว่าสูงพอสมควรเลยนะครับถ้าเทียบกับทางฝั่งของกนง.คณะกรรมการนโยบายการเงินเนี่ยเขาคาดอยู่ที่ห้าล้านหกแสนคน
อืม
ซึ่งตรงนั้นก็ถือว่าเยอะแล้วนะฮะพอถ้าเทียบกับปีที่ผ่านมาเนี่ยปีที่ผ่านมาอยู่ที่ประมาณสักสี่แสนคนเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นสูงกว่าตัวเลขปีที่ผ่านมาเนี่ยเกือบเกือบสิบเท่าตัวก็ต้องรอลุ้นนะว่าทำได้จริงหรือไม่ซึ่งถามว่าทำได้นะครับตรงนี้ก็จะมีผล
ค่ะ อืม
ต่อทางด้านของภาคเศรษฐกิจภาค real sector ในบ้านเราเยอะเลย เพราะว่าภาคการท่องเที่ยวเนี่ยเกี่ยวข้องกับผู้ประกอบการขนาดกลางแล้วก็ขนาดย่อมเยอะนะฮะมากกว่าทางฝั่งภาคการส่งออกซะด้วยซ้ำเพราะภาคการส่งออกส่วนใหญ่จะเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับ
ค่ะ นอกจากนี้ยังมีปัจจัยบวกจากการผ่อนคลายเรื่องของการล็อกดาวน์ที่ทำให้การบริโภคในประเทศมีการฟื้นตัวสูงขึ้นด้วยนะคะ ในส่วนของนโยบายการเงินของประเทศไทยนะคะ World Bank เขามองกันแบบไหนบ้าง เขาบอกว่าดอกเบี้ยนโยบายของไทยที่คงอยู่ในระดับร้อยละ ศูนย์จุดห้า เนี่ย ส่งผลทำให้ภาพรวมเศรษฐกิจไทยยังคงเติบโตอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ซึ่งตอนนี้ทางกนง.หลังจากที่มีการประชุมเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคมที่ผ่านมา ก็ยังคงอัตราดอกเบี้ยนี้ไว้อยู่นะคะ เพราะคิดว่ายังจะคงทำให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยเติบโตต่อไปได้ ซึ่งนโยบายทางการเงินก็ยังเป็นลักษณะผ่อนคลาย แล้วก็เป็นการสนับสนุนเศรษฐกิจให้เติบโตต่อไปนะคะ ซึ่งการท่องเที่ยวที่ยังคงน่าเป็นห่วงอยู่ ก็ยังคงอ่อนแอ เพราะว่าอยู่ในระดับต่ำกว่าก่อนช่วงโควิดถึงร้อยละสี่สิบนะคะ ดังนั้นแนวโน้มของเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวอย่างอ่อนแอ ธนาคารแห่งประเทศไทยก็คงต้องดำเนินนโยบายการเงินผ่อนคลาย เพื่อสนับสนุนการเติบโตของเศรษฐกิจต่อไปค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะเรื่องของอัตราเงินเฟ้อที่บ้านเราอาจจะปรับตัวสูงขึ้นมาก็จริงนะครับแล้วก็สูงที่สุดในรอบเกือบเกือบสิบสี่ ปีเนี่ยนะฮะแต่ถ้าไปดูไส้ในเนี่ยจะเห็นว่าส่วนใหญ่จะมาจากทางฝั่งของต้นทุนนะครับทางฝั่งของ supply ทางฝั่งของบรรดาผู้ผลิตนะครับเพราะว่าราคาพลังงานนี่ก็ปรับตัวสูงขึ้นสถานการณ์จะต่างจากทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาแล้วก็ทางฝั่งยุโรปนะครับที่มันจะมีเรื่องของ pent up demand หรือว่าความต้องการในการจับจ่ายใช้สอยต่างๆที่มันพุ่งสูงขึ้นมานั่นแปลว่าทางฝั่งของกนง.คณะกรรมการนโยบายการเงินเนี่ยนะฮะเขาเลยต้องพิจารณาว่าเอ๊ะจะเอายังไงนะจะคุมเงินเฟ้อตั้งแต่ตอนนี้เลยไหมหรือจะเป็นการส่งสัญญาณหรือจะดูแลเรื่องของการเติบโตทางเศรษฐกิจซึ่งเบื้องต้นนะตอนนี้พอมันมาจากทางฝั่งของตัว
อืม
cost push นะครับหรือว่าตัวต้นทุนที่เพิ่มมากขึ้นการที่จะรีบขึ้นอัตราดอกเบี้ยณตอนนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นการทำลายเศรษฐกิจซะมากกว่าเพราะดีมานด์ความต้องการของเรายังน้อยอยู่เลยถ้าเราไปขึ้นดอกเบี้ยเร็วจนเกินไปก็จะทำให้ทางด้านของภาคเอกชนเนี่ยเขาก็อาจจะไม่กล้าลงทุนเพราะต้นทุนเพิ่มมากขึ้นหรือแม้กระทั่งผู้บริโภคอย่างพวกเราก็อาจจะต้องเก็บเงินสดเอาไว้นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามต้องติดตามกันต่อเพราะถ้าทางฝั่งของต่างประเทศเช่นทางฝั่งอเมริกาเขาขึ้นดอกเบี้ยเร็วนะฮะเช่นตอนนี้มีการคาดการณ์ไปแล้วว่าอาจจะถึง
ค่ะ อืม
สิบเอ็ด ครั้งบ้าง เก้า ครั้งบ้าง
อืม
ถ้าเกิดภาพนั้นจริงๆเนี่ยในท้ายที่สุดบ้านเราเองก็อาจจะต้องทยอยขึ้นเหมือนกันนะครับเพราะมิฉะนั้นมันจะเกิดช่องว่างระหว่างอัตราดอกเบี้ยแต่ละประเทศและมันอาจจะมีผลต่อเม็ดเงินทุนนะครับของบรรดานักทุนต่างประเทศ
อืม
ถ้าไหลออกไปเยอะๆค่าเงินบาทก็อาจจะอ่อนค่า
ค่ะ อืม
พออ่อนค่าอีกกลายเป็นว่าการที่เรานำเข้าพลังงานเยอะๆการที่เรานำเข้าสินค้าอื่นๆเยอะๆเนี่ยนะฮะก็จะยิ่งทำให้อัตราเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นไปกลายเป็นงูกินหางแบบนี้เลยนะฮะนั่นก็เลยเป็นเหตุผลว่าตอนนี้
ค่ะ
เราอาจจะวางใจได้ระดับหนึ่งนะที่อัตราเงินเฟ้อยังไม่ได้สูงมากเมื่อเปรียบเทียบกับทางฝั่งต่างประเทศกนง.ก็ยังไม่ได้ขึ้นดอกเบี้ยแต่ต้องติดตามภาคต่อๆไปด้วยทางฝั่งของต่างประเทศเขาจะเอายังไงต่อครับ
ค่ะ ในส่วนของนโยบายการคลังทาง World Bank เขามองว่ารัฐบาลน่าจะเริ่มใช้มาตรการลดลงนะคะ เนื่องจากเศรษฐกิจเนี่ยเริ่มที่จะปรับตัวดีขึ้นนะคะ จากการผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ของประเทศไทย เช่นเดียวกับการเปิดรับนักท่องเที่ยวมากขึ้นนะคะ ก็ทำให้ภาคการท่องเที่ยวดีขึ้น เพราะฉะนั้นมีการคาดการณ์ค่ะคุณผู้ชมว่าดุลการคลังมีแนวโน้มที่จะขาดดุลลดลงนะคะจากปีก่อนทำให้หนี้สาธารณะไม่ได้ปรับขึ้นมากอยู่ที่ร้อยละหกสิบสองนะคะของ จี ดี พี แล้วก็จะทรงตัวในปีต่อๆไปนะคะขณะที่เสถียรภาพหนี้สาธารณะในสกุลเงินต่างประเทศก็ยังอยู่ในระดับที่ต่ำมากความเปราะบางภาคหนี้สาธารณะจากการขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐยังไม่ส่งผลกระทบกับหนี้สาธารณะของไทยมากนักแต่อย่างที่คุณอีกบอกค่ะว่าเราก็จะต้องจับตาดูเพราะว่าไม่ใช่แค่ทางธนาคารกลางสหรัฐเท่านั้นที่ดอกเบี้ยอยู่ในขาขึ้นแต่เป็นธนาคารกลางทั่วโลกเลยค่ะซึ่งในส่วนของนโยบายภาครัฐบาลทาง World Bank เขามองยังไงกันบ้างนะคะในเรื่องของรัฐบาลที่ช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบอย่างตรงจุดบ้างไหมไปดูนโยบายคนละครึ่งนะคะ World Bank เขาก็มองว่าช่วยสนับสนุนร้านค้าต่างๆที่ได้รับผลกระทบจากโควิดสนับสนุนให้การใช้จ่ายเนี่ยคึกคักมากขึ้นนะคะถือว่าเป็นนโยบายที่เหมาะสมโดยเฉพาะในช่วงที่ราคาน้ำมันสูงขึ้นทำให้ภาคครัวเรือนได้รับผลกระทบมากเพราะว่าประชาชนเนี่ยจะต้องแบกรับรายจ่ายนะคะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายด้านอาหารแล้วก็พลังงานตรงนี้เนี่ยเป็นสัดส่วนสูงถึงร้อยละห้าสิบค่ะ
ที่แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นคือมาตรการจากทางภาครัฐเนี่ยนะฮะก็จะเน้นไปทางฝั่งของระยะสั้นซึ่งถามว่าเป็นสิ่งที่ควรจะต้องทำไหมแน่นอนครับต้องทำเพราะว่าประชาชนเนี่ยตอนนี้หลายๆภาคส่วนเองก็อาจจะไปต่อไม่ไหวเพียงแต่ว่าสิ่งที่อยากจะให้มีการทำเพิ่มเติมก็อาจจะเป็นภาพระยะกลางแล้วก็ระยะยาวเราจะเห็นในต่างประเทศนะครับว่าเขามีการปรับโครงสร้างในเมื่อตอนนี้เขาเห็นแล้วว่าโอ้พลังงานเนี่ยมันเป็นจุดที่อ่อนไหวมากๆถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเนี่ยนะครับเป็นปัญหาความมั่นคงได้ทันทีเลยเขาก็เริ่มมีการปรับโครงสร้างนะครับว่าจะต้องไปเน้นพลังงานสะอาดเพิ่มมากขึ้นนะหรือบรรดาเหล่าสตาร์ทอัพนะครับเขาก็มีการตั้งกองทุนขึ้นมาเช่นทางฝั่งของอังกฤษเป็นต้นนะครับก็มองภาพระยะยาวไปหรือสิงคโปร์ก็โยนเงินเข้าไปเลยนะครับเป็นหลักหมื่นล้านบาทในการพัฒนาทางด้านของคนสิงคโปร์นะพัฒนาทักษะในมุมต่างๆที่สามารถตอบโจทย์แรงงานในอนาคตได้อันนี้คือตัวอย่างนะครับของการวางภาพระยะยาวอย่างไรก็ตามครับถ้ามาดูอีกหนึ่งปัญหาโครงสร้างเศรษฐกิจในบ้านเราตอนนี้ต้องบอกว่าสำหรับตัวหนี้ครัวเรือนเนี่ยเป็นสิ่งที่เปราะบางมากๆเลยนะครับ
ค่ะ อืม
เพราะถ้าไปดูตัวเลขล่าสุดเนี่ยนะครับอัตราส่วนอยู่ที่ร้อยละ เก้าสิบจุดหนึ่ง ของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศซึ่งถามว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทางฝั่งของแบงก์ชาติทำอะไรไปบ้างจริงๆหลายมาตรการละนะครับก็มีการออกมาตรการออกไปตั้งแต่มาตรการไกล่เกลี่ยหนี้ปรับโครงสร้างนะครับก็สามารถผ่อนคลายตัวหนี้ครัวเรือนไปได้บ้างการลดอัตราดอกเบี้ยนะครับในสำหรับตัวสินเชื่อที่เข้าไปช่วยเหลือบรรดาผู้ประกอบการถามว่าช่วยได้ไหมก็พอที่ช่วยได้แต่ถามว่าพอไหมบางภาคส่วนอาจจะยังไม่พอนะเพราะถ้าสมมุติว่าเราเข้าไปช่วยได้มากๆนะครับแน่นอนครับบรรดาผู้ประกอบการก็ดีประชาชนก็ดีที่รับการช่วยเหลือเนี่ยโอกาสที่เป็นหนี้เสียก็คงจะน้อยลงโอกาสที่จะถูกริบในส่วนของตัวหลักประกันก็คงจะน้อยลงโอกาสที่เกิดความเสี่ยงในเชิงระบบก็คงจะน้อยลงนะครับ
ค่ะไปดูเรื่องของอัตราเงินเฟ้อกันบ้างดีกว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งระเบิดเวลาของเศรษฐกิจไทยนะคะตอนนี้เกิดขึ้นทั่วโลกล่าสุดประเทศไทยก็หนีไม่พ้นเหมือนกันมีข้อมูลจากสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าหรือว่าสนคนะคะออกมาเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่าเงินเฟ้อทั่วไปประจำเดือนมีนาคมปีนี้นะคะเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่จุดเจ็ดเก้า เทียบกับเดือนกุมภาพันธ์ที่อยู่ที่ หนึ่งร้อย สี่จุดหนึ่งศูนย์ เพิ่มขึ้นมาร้อยละ ห้าจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ สูงที่สุดในรอบ สิบสาม ปี ส่วนส่วนเงินเฟ้อรวม สาม เดือนในปีนี้นะคะ ตั้งแต่เดือนมกราคมไปจนถึงเดือนมีนาคมนะคะ คุณผู้ชมรวมๆแล้ว สาม เดือนเนี่ยเพิ่มขึ้นมาร้อยละ สี่จุดเจ็ดห้า แต่ถ้าเกิดว่าไปไล่เรียงดูทีละเดือนนะคะ เดือนมกราคมเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ร้อยละ สามจุดสองสาม และเดือนกุมภาพันธ์ก็จะหนักหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่สงครามรัสเซียกับยูเครนเริ่มที่จะประทุขึ้น ตรงนี้อยู่ที่ร้อยละ ห้าจุดสองแปด แล้วก็เพิ่มขึ้นมาสูงมากๆในช่วงเดือนมีนาคมอยู่ที่ร้อยละ ห้าจุดเจ็ดสาม นะคะ ซึ่งทางธนาคารแห่งประเทศไทยก็มีการออกมาประมาณการเรื่องของอัตราเงินเฟ้อในปีนี้นะคะ น่าจะอยู่ที่ร้อยละ สี่จุดเก้า ซึ่งก็มีขึ้นมีลงค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าที่น่าจับตาดูมากๆเลยก็คือไตรมาสที่สองและไตรมาสที่สามของปีนี้น่าจะอยู่ในระดับที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ยังไม่นับเรื่องของการปรับเพิ่มขึ้นของก๊าซหุงต้มนะครับที่จะมีผลแล้วก็เรื่องของค่าแรงนะฮะซึ่งตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ใกล้ๆกับการเลือกตั้งนะครับอาจจะไม่มีใครทราบว่ากรอบระยะเวลาแค่ไหนแต่ทุกครั้งที่พอเริ่มใกล้สู่เรื่องของการเลือกตั้งมักจะมีนโยบายที่เกี่ยวข้องกับค่าแรงขั้นต่ำเสมอเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอติดตามว่าจะเป็นอย่างไรรวมถึงบรรดาผู้ประกอบการที่ตอนนี้เขาอั้นอยู่นะฮะอั้นราคายังไม่ปรับเพิ่มขึ้นราคาเนี่ยก็มีหลายรายการเหมือนกัน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นั่นแปลว่าเมษายนนะครับพฤษภาคมมิถุนายนจะเป็นช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญมากๆนะครับ
ค่ะ
ทีนี้มาดูการปรับเป้าประมาณการเพิ่มเติมนะครับไปดูเร็วๆกันหน่อยนะฮะสำหรับคาดการเงินเฟ้อจากกระทรวงพาณิชย์นะครับ คาดการเดิมเขามองไว้ที่ร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ด จนถึงร้อยละ สองจุดสี่ นะครับแต่ตอนนี้ปรับเพิ่มขึ้นมาแล้วนะฮะก็ตามทิศทางของราคาพลังงาน ตอนนี้อยู่ที่ร้อยละสี่จนถึงร้อยละห้าคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจจะเติบโตได้ร้อยละ สามจุดสี่ จนถึงร้อยละ สี่จุดห้า แต่ตรงนี้ต้องบอกว่าอยู่บนสมมติฐานที่บอกว่าน้ำมันดิบดูไบนะครับจะอยู่ที่ เก้าสิบ เหรียญจนถึง หนึ่งร้อยสิบ เหรียญต่อบาร์เรลค่าเงินบาทจะวิ่งอยู่ที่ สามสิบสอง บาทจนถึง สามสิบสี่ บาทต่อหนึ่งดอลลาร์สหรัฐงั้นถ้าสมมติฐานตรงไหนเปลี่ยนไปก็ต้องมาปรับเป้าประมาณการกันใหม่นะครับ
ค่ะสำหรับสาเหตุหลักที่ทำให้เงินเฟ้อเดือนมีนาคมนี้สูงขึ้นนะคะ ก็ไปดูไล่เรียงกันเลยว่ามีสินค้าในกลุ่มพลังงานค่ะคุณผู้ชมส่งผลกระทบนะคะ ทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมต่ออัตราเงินเฟ้อ ซึ่งก็เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เงินเฟ้อเดือนมีนาคมนี้สูงขึ้น ไปดูสินค้าในกลุ่มพลังงานค่ะ ตรงนี้สูงขึ้นร้อยละ สามสิบสองจุดสี่สาม น้ำมันเชื้อเพลิงเพิ่มขึ้นมาร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดสี่ ค่าไฟนะคะเพิ่มขึ้นมาร้อยละ สามสิบเก้าส่วนของสินค้าประเภทอาหารผักสดเพิ่มขึ้นมาร้อยละ เก้าจุดเก้า นะคะ เนื้อสัตว์เพิ่มขึ้นมาร้อยละ ห้าจุดเจ็ด และไข่ไก่ผลิตภัณฑ์นมเพิ่มขึ้นมาร้อยละ หก ค่ะ
อ่าอันนี้อาจจะต้องติดตามกันนะครับเพราะว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าต้นทุนเนี่ยมันขยับขึ้นมาละนะครับแต่ว่าทางฝั่งของผู้ประกอบการบางเจ้าเนี่ยอาจจะยังไม่สามารถขยับราคาได้ส่วนหนึ่งก็จะเป็นเพราะว่าการแข่งขันยังคงสูงอยู่อันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือทางฝั่งของบรรดาผู้ประกอบการเขาก็ไม่อยากจะเป็นภาระให้กับทางด้านของผู้บริโภคด้วย ส่วนเหตุผลอื่นๆนะครับที่กดดันเงินเฟ้อนะฮะถ้าไปดูไส้ในเนี่ยจะเห็นว่าเครื่องประกอบอาหารอันนี้ก็มีสัดส่วนนะครับที่เพิ่มขึ้นมาคือร้อยละ แปดจุดหนึ่งหก อาหารบริโภคภายในบ้านร้อยละ หกจุดสองแปด อาหารบริโภคนอกบ้านร้อยละ หกจุ จุดหนึ่งห้า แต่แน่นอนถ้าราคายังไปต่อต้นทุนยังไปต่อไตรมาสถัดไปตรงนี้ก็อาจจะทำให้เงินเฟ้อสูงเพิ่มมากขึ้นอีกนะครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรายการ Business Watch ค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก เพื่อไม่พลาดการติดตามรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจค่ะ